สวัสดีครับ อันนี้เป็น ภาคต่อตอน2นะครับ หลังจากเมื่อ ที่ผ่านมาเราทำคลิปขุนแผนยาวๆกัน มา1คลิป คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสำหรับพระพิมพ์โบราณที่หายากๆพบเจอน้อยนะครับอันนี้เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยนะครับ จะได้ เผื่อว่า คลับคล้ายคลับคลาไปเจอในสนามหรือว่าไปเจอในที่ไหน ว่าเป็นพระลึกลับหรืออะไรนะครับเผื่อว่า จะ คุ้นหน้าคุ้นตาเคยเห็นมาบ้างหรือยังไม่เคยเห็นก็จำเอาไว้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้เป็นพระ ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับวัดโคสิตารามเป็นพระซุ้มระฆังนะครับข้างกนกแบบนี้นะครับ จริงๆตัวพระเนี่ยนะครับก็เป็นสี ปกตินะครับเป็นสีปกติ แต่ว่าองค์นี้ ลงชาติลงทองมานะเพื่อนจะเห็นว่าลงชาติลงทองแบบโบราณนะครับก็เลยทำให้สีพระเนี่ยกลายเป็นสีแดงนะครับ กลายเป็นสีแดงแล้วเจ้าของเนี่ยเขาก็ กลัวว่าพระเนี่ยจะผิวเสียหายนะครับก็เลย เลี่ยมกรอบทับเอาไว้นะครับเลี่ยมกรอบทับเอาไว้แต่ก็ปลอดภัยดีครับแบบนี้ ปลอดภัยดีครับทำให้เราเห็นพระ หยิบจับพระได้ง่ายนะครับแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมบอกคุณได้เลยว่า ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับไม่ได้หากันง่ายๆพิมพ์นี้เป็นพิมพ์โบราณโบราณนะครับเป็นพิมพ์โบราณโบราณ แล้วมีในหนังสือมงคลทิพย์ของหลวงพ่อกวย เราสามารถเล่นหาพิมพ์นี้ได้อย่างเป็นมาตรฐานนะครับเป็นพิมพ์โบราณที่เล่นหากันเป็นสากลนะครับแบบนี้ซุ้มระฆังข้างกนกแบบนี้นะครับ ใครที่มีหนังสืออยู่หยิบหนังสือขึ้นมาเปิดดูด่วนๆนะครับเป็นพระพิมพ์โบราณนะครับแบบนี้ แล้วก็มาองค์ถัดมานะครับ องค์ถัดมา เราก็จะให้ดูพระพิมพ์โบราณที่หายากอีกหนึ่งองค์ นะครับ องค์นี้ เป็นพระสัน นะครับ เป็นพระสันข้างเม็ด เป็นพระสันข้างเม็ดนะครับ เนี่ยแล้วที่สำคัญคือเริ่มต้นเนี่ยนะครับเริ่มต้นองค์นี้ก็หายากแล้วเพราะว่าเป็นเนื้อดำนะครับ เป็นเนื้อดำนะครับนี่ แล้วก็พิมพ์นี้นะครับคุณจะเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นในพิมพ์นะครับตำหนิในพิมพ์นะครับที่คุณจะเห็นเวลาเขาถอดหรือว่าเวลาเขาเนี่ยนะครับมันจะทำให้ข้างเม็ดเนี่ยนะครับที่ถูกสัมผัสมือเนี่ยนะครับ ลบไปบ้างนะครับแต่ร่องรอยในการแปะการปาดเนี่ยนะครับผมก็ใช้ศัพท์ชาวบ้านบ้านนอกเหลือเกินนะครับเขาอาจจะ เรียกกัน นะเนี่ยนะครับรอยปิดรอยโปะเนื้อตรงเนี้ยนะครับรอยที่เขาประกบเก็บเนื้อเนี่ยนะครับ ชัดเจนนะครับแต่ด้วยความที่หายากในพิมพ์นี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ผมอธิบายบรรยายมาตรงนี้หรอกนะครับไม่ได้อยู่เลยนะครับทดเอาไว้ในใจได้เลยถ้าคุณหันหลังพระองค์นี้มาแล้วคุณเจอแบบนี้นะครับ คุณเจอแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นหลังศิวลีแบบนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะไปเจอพระพิมพ์นี้ที่ไหน นะ ไปเจอสนามไหนไปเจอที่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณพลิกหลังพระสันมาแล้วคุณเจอหลังศิวลีแบบนี้นะครับ พิมพ์ถูกต้อง เนื้อหาถูกต้อง ธรรมชาติถูกต้องแล้วมีพระศิวลีอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ มีตังพอซื้อ ซื้อเข้ามาเถอะนะ มีเงินพอซื้อซื้อเข้ามาเถอะนะต่อรองได้ซื้อเข้ามาเถอะผมพูดได้คำเดียวนะครับเพราะว่าคุณจะไม่เห็นพระพิมพ์นี้ที่มีหลังศิวลีแบบนี้ ง่ายๆนะครับ คุณจะเห็นหลังศิวลีแบบนี้นะครับในหลังสมเด็จพระวัดราชนัดดาหรือพระถอดพิมพ์ วัดราชนัดดาหรือบล็อกวัดนะครับที่คุณเห็นศิวลีทั่วๆไปคุณอาจจะเห็นได้อยู่บ่อยเนืองๆแต่ในหลังพระสันแบบนี้นะครับผมบอกคุณได้เลยว่า คุณจะหาไม่ได้ง่ายอีกแล้วถ้าคุณวางเอาไว้ ไม่ได้เช่าหาหรือไม่ได้ซื้อกลับมา ผมบอกคุณได้เลยว่าอีกนานทีเดียว หลายปีทีเดียวกว่าคุณจะได้มีโอกาสพบเจอพระองค์นี้อีกนะครับผมพูดได้เลยนะครับองค์นี้เท่าที่เห็นก็มีความสมบูรณ์พอสมควรนะครับมี เขาโครงของหน้าตาให้เห็นมีความคมของข้างเม็ดให้เห็นนะครับด้านคงด้านข้างก็ถือว่าสวยสมบูรณ์ดีนะครับสวยสมบูรณ์ดีที่หายากก็คือเป็นเนื้อดำนะครับหนึ่งเนื้อดำเนี่ยหายากกว่าละ นะ พบเจอน้อยกว่าเนื้อดินนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความหายากที่สมน้ำสมเนื้อนะครับถ้าหาเจอแล้วมีโอกาสได้ครอบครองนะครับผมบอกได้เลยว่า เลี่ยมทองเก็บไว้เถอะนะครับ นะ โอกาสที่คุณจะแขวนไปชนกับใครหรือไปเจอใครที่เขามีแบบนี้เนี่ยน้อยมากผมจะบอกให้นะเอาแบบภาษาชาวบ้านเลยนะ นะไม่ต้องเชื่อตามผมนะไอ้ประเภทไม่ซื้อเดี๋ยวเสียสายอะไรเนี่ยนะ <laughs> นะคือสายนี้เนี่ยผมบอกเลยนะสายนี้ต้องเก็บอย่างเดียวแล้วนะ ถ้าพลาดปล่อยผ่านไปเนี่ยก็ จะยากเย็นแล้วล่ะจะยากเย็นแล้วล่ะเรามาดูพระหายากองค์ต่อไป องค์ต่อไป ก็ ผมขอยกเป็นพิมพ์นี้ นะขอยกเป็นพิมพ์นี้ หลายๆคนมองแล้ว <laughs> เอา พระพิมพ์ปุหนังจะไปหายากได้ยังไงนะ พระพิมพ์ปุหนังแบบนี้จะไปหายากได้ยังไงวัดราชนัดดาไงเยอะแยะ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ คุณจะเจอพิมพ์นี้นะครับคุณจะเจอพิมพ์นี้ นะ ด้านหนึ่งเป็นปรุหนังอยู่ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งจะเป็นพระประธาน บางครั้งก็เป็นพิมพ์ปกโพ นะ อันนั้นเนี่ย ของวัดราชนัดดานะครับ แต่องค์นี้นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับผงน้ำมันผสมผง แก่น้ำมันหรืออะไรประมาณนี้แหละนะผมอาจจะเรียกสับสนไปหน่อยแต่ละไว้ให้เข้าใจตรงกันสำหรับคนที่เล่นเป็นดูเป็นจะรู้นะครับว่าพระแก่น้ำมันแบบนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญความหายากไม่ได้อยู่ที่หน้าพิมพ์หรือว่าหลังพิมพ์ที่เป็นหลังเรียบองค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ นี่เลยนะครับเป็นพิมพ์ปลุหนังเลยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยพระปลุหนังได้รับความนิยมมากนะครับจะเป็นเนื้อชินเนื้ออะไรก็แล้วแต่ใน ช่วงสมัยหนึ่งของอยุธยานะครับพระปุหนังเนี่ยจะเป็นอะไรที่เขาฮิตกันมากจะด้วยคงกระพันชาตรีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อกวยนะครับชุตินทโลได้นำมาแกะลงพิมพ์เป็นพระสมเด็จนะครับแล้วก็เป็นเนื้อมวลสารซึ่ง หายากแล้วก็เป็นเนื้อมวลสารที่ เรียกว่าหลวงปู่ เก็บ นำมาทำเป็นสมเด็จนะครับ ได้สวยงามมากนะครับแล้วก็ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆโฟกัสตรงด้านหลังนี่ เราพลิกหลังพระมาเราก็จะเห็นเป็นหลังเรียบธรรมดานะครับพลิกหลังพระมาก็จะเห็นเป็นหลังเรียบธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับมีรอยกระเทาะนิดหน่อยนะครับมีรอยลานนิดหน่อย แต่ด้วยความที่เป็นความสนหรือว่าเป็นความที่ตัวผมเองเนี่ยชอบมองพระในมุมต่างๆมองพระในหลายๆมุมมองนะครับก็ทำการส่องไปส่องมาส่องไปส่องมา พลิกไปพลิกมาปุ๊บ กลับมาอยู่ในมุมนี้ นี่แหละครับความหายากมันอยู่ตรงนี้ มันจะด้วยความบังเอิญหรือไม่บังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ ไม่สามารถอธิบายได้นะครับแต่ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือลายแตกลายงาเนี่ยนะครับลายแตกรอยลั่นรอยลานของพระนะครับที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ กลายเป็นรูปด้วยความบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้แต่กลายเป็นรูปพระพุทธหนึ่งองค์ พระสงฆ์หนึ่งองค์ และที่สำคัญพระสงฆ์มีประภามณฑลด้วยเนี่ยผมพูดแล้วผมก็ยังแต่ไม่เอาเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอาเรื่องเล่าเสาโย มามอมเมา เยาวชนหรือว่า <laughs> มามอมเมาลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยเหมือนกันเอาเป็นว่า มันเป็นความบังเอิญก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการกดพิมพ์นะครับผมจะส่องให้ดูอันเนี้ยมันเป็น รูปอันเนี้ยมันเกิดจากเนี่ยครับเกิดจาก เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับ เป็นเกิดจากรอยแตกรอยลานเห็นไหมมันไม่ได้เกิดจากการกดพิมพ์หรืออะไรใดๆทั้งนั้นแหละนะเพราะว่ามันอยู่คนละด้านกับพระด้านนี้ เห็นไหมเนี่ยมันสลับกลับหัวกลับหางกันแบบนี้ มันก็ไม่น่าเป็นไปได้ที่พระจะสลับหรืออาจจะเป็นไปได้ผมก็ไม่รู้นะครับด้วยความที่เป็นพ่อค้าพระบ้านนอกนะไม่ใช่เซียนไม่ใช่เกจิอะไรก็เอาตามที่ตัวเองเห็นแล้วก็รู้สึกว่า องค์เนี้ยนะครับน่าสนใจแล้วก็น่าเก็บ มากนะครับน่าเก็บน่าสะสมมากมันคงไม่ได้เจอแบบนี้กันบ่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมชอบนะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมชอบแล้วก็ เอามาทำเป็นคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับแบบนี้ แล้วก็เรามาดูองค์ถัดมา นะครับองค์ถัดมาเนี่ยนะครับใครเห็นแล้วก็อ้าว ก็พระพิมพ์สะดุ้งมารนะครับสะดุ้งมารสะดุ้งกลับแบบนี้ ก็เห็นพี่เอามา ทำคลิปโพสต์ขายอยู่เรื่อยๆองค์นี้ พิมพ์สะดุ้งมารถูกต้องครับตามนั้นเลย แต่ว่า ปกติที่เราเห็น แล้วก็มีลงเอาไว้ในหนังสือเล่นหากันเป็นสากลจะเป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดิน นะในปีราวปี 2500 นะครับเป็นสะดุ้งกลับสะดุ้งมารจะเจอเป็นเนื้อสีดำบ้างในบางทีนะครับแต่องค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณ ซึ่ง ไม่ใช่จะหาเจอกันได้ง่ายๆนะ ด้วย ความ ที่สร้างน้อยนะครับ สร้างน้อย หายากนี่และมวลสารชัดเจนนะครับมวลสารสีสันชัดเจนองค์นี้ ด้วยความที่สร้างน้อยและหายากนะครับก็คาดว่าน่าจะมีอยู่น้อยมากหมุนเวียนในสนามในตลาดนะครับ มา แล้วก็ มาอยู่ที่เราจนได้นะครับมาอยู่ที่เราจนได้อันนี้ครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้บ่อยๆนะครับเพื่อนๆถ้าคนไหนเจอ นะครับมีแบบนี้นี่เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ พบเจอน้อยหลังเบี้ยแบบนี้นะครับหลังเบี้ยหลังเต่าแบบนี้สวยสมบูรณ์มากองค์นี้ผมบอกให้เลยนะครับ เนี่ยครับ หลายๆคนเจอแบบนี้ก็นะต้องเก็บนะครับพระแบบนี้ต้องเก็บต้องสะสมนะครับใครจะเก็บจะสะสมติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับหรือว่าคุณจะลงทุนนะครับลงทุน เก็บไว้ นะครับก็รับรองได้ว่าพระเหล่านี้เนี่ยไม่ทำให้คุณ ผิดหวังนะครับไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนเรายังมีพระ อันไหนที่ อีกสักองค์ไหม อีกสักองค์มา อีกสักองค์มา อันนี้นะครับเป็นพระ นี่ครับ เป็นปกโพกิ่งนะครับปางประธานพรฐานบัวนะครับองค์นี้มีคลิปแยกนะครับแต่ก็อดไม่ได้ถ้าพูดถึงจะต้องมารวมอยู่ในพระ หายากนะครับพระหายากเพราะว่าพิมพ์นี้คุณจะเห็นว่าจะมีแต่ปางประธานพรฐานบัว ซึ่ง เรียกว่าแทบจะนับครั้งได้ไม่บ่อยนักที่คุณจะเห็นเป็นโพกิ่งแล้วมีปางประธานพรฐานบัวแบบนี้นะครับ ซึ่งเนื้อหามวลสารสวยงามชัดเจนเป็นเนื้อผสมว่านนะครับเป็นเนื้อผสมว่านมวลสารเยอะมาก ผมยังคิดอยู่ว่าสงสัยจะต้องเอาไปเลี่ยมเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ไม่ชอบพระเลี่ยมเพราะกลัวว่าจะปิดบังอะไรนะครับไม่ เดี๋ยวต้องตัดสินใจก่อนอาจจะต้องเอาไปเลี่ยมเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับนี่มวลสารเยอะมากนะครับ ก็เหมือนเดิมครับติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับพระสวยหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับพระแท้หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ ก็เราจะรวบรวมนะครับแล้วก็จะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆอัปเดตนะครับใครที่สนใจก็ ติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับจะเป็น Facebook นะครับจะเป็น ทาง LINE นะครับก็สามารถแอดมาเป็นเพื่อนกันนะครับได้เลยนะครับ มีลิงก์นะครับหรือว่า ของ Facebook นะครับทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับก็สามารถแอดเป็นเพื่อนกันได้นะครับติดตามได้ทุกช่องทางขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ